โอ้เฮียนยายาคือปิดประตูจะรอจะแรแต่นี่ โพดเนาะหมากอันนี้แหม หลายได้กินบ่แซ่บ นาวโฮบักนาวโฮพี่น้องบักนาวโฮ กินแล้วโฮเลยติ ซื้อมันก็ได้หลายแต่กินบ่ได้ บ่แซ่บมันส้ม พู้นน่ะ บักนาวโฮว่าซั้น ยายญาติไปไสน้อ ก็เม็ดเถอะน้อ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยมันหลายคักอีหลีเด้อหมากอันนี้ รถเอ้ยอย่ามาเด้อรถ โอ้หมากนี่สุกแล้วยายญาติสุกแล้วสุกแล้วนี่ เวลามันสุกมันก็ดำดำ เอาก็เด้อเอาก็เด้อ โอ้ย พู้นน่ะ โอ้ยอย่ามาเหยียบข้อยเด้อรถเอ้ย อยู่ข้างทางพอดีเด้อ เบิ่งดูเบิ่งหมากอันนี้มันหลายคักหลายดีดอกพี่น้องเอ้ย บักนาวโฮว่าซั้นเพิ่นว่านะ ไปกินส้มตัวไปกินส้ม พัวเป็นพวงเลยเพิ่น มาถ่ายให้เบิ่ง ปานหมากองุ่นป่าเนาะ คักโพดคักโพ กินบ่พี่น้องผู้ใดสิกินผู้ใดจะกินหมากส้มหมากเสียว โอ้ยรถมาแล้วไปกันเด้อ มันแต่รถเหยียบให้อยู่ข้างทางพอดี โอ้ โอ้ตายเกาะซ้ายเกาะขวาอยู่ แต่รถเหยียบหายยายเลี้ยงอยู่ทางโค้งพอดีหนีย้ายหมองกัน ได้อยู่แต่มันบ่ได้โดนรถมาเป็นแต่เหยียบดัง หลังโพด ถ่ายข้างเฮียนยายเตียนนี่ก็นะ หมากม่วงหาวบักนาวฮูนี่ โอ้ยของยายเตียนก็สิสุกแล้ว พุ่นน่ะหมากดำแล้วพุ่น ฮ้อนแดดก็ย้ายหม้องแต่รถเพิ่นสิเหยียบดาก โพดหลายโพดหลายโพ เบิ่งดูเบิ่งดูพุ่น กินบ่ได้ส้มแฮง แนวมันกินบ่ได้แล้วมันจั่งค่อยอั่นหลาย กินได้อยู่แต่มันส้ม บ่มีผู้ใดกิน ปล่อยให้มันหล่นถิ้ม เอาไปปั่นเป็นน้ำ กิน มีวิตามินสูง สารอาหารมันดีตัวนี้ บำรุงร่างกาย บักนาวโห่นี่ โพดโพ ฮ้อนแดดพี่น้องยืนตากแดด แดดแฮงแฮง ไปกันเด้อรถมาแล้ว อันนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ รถเพิ่นเลยสิเหยียบ รถเพิ่นเลยสิเหยียบมือกล้อง เบิ่งแดดดูเพิ่นน่ะเบิ่งแดด